ถ้าดูราคาทองคำค่ะ ต้นปีถ้าเป็นราคาทองในประเทศเนี่ยขึ้นมาถึงประมาณ 21% นะคะ ตั้งแต่เปิดวันแรกเลย แต่ว่าถ้าเป็นราคาทองต่างประเทศเนี่ยค่ะขึ้นมาแล้วทั้งหมด 4% ถ้าเราสามารถขุดได้ที่ปริมาณสัก 3,000 ตัน หรือผลิตได้ทุกๆปีเนี่ยที่เรทประมาณ 3,000 ตันทุกๆปี ก็ภายใน 19 ปีทองคำไม่น่าจะขุดเพิ่มได้แล้ว โดยส่วนตัวก็ยังเชื่อว่าจากนี้ 3-5 ปีทองคำยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ ถ้าดูราคาทองคำค่ะ ต้นปีถ้าเป็นราคาทองในประเทศเนี่ยขึ้นมาถึงประมาณ 21% นะคะ ตั้งแต่เปิดวันแรกเลย แต่ว่าถ้าเป็นราคาทองต่างประเทศเนี่ยค่ะขึ้นมาแล้วทั้งหมด 4% จากต้นปีเนี่ยที่เปิดแถวๆประมาณสัก 33,000 33,500 ก็ขยับขึ้นไปจนถึงประมาณสัก 42,000 ที่เป็นไฮ แต่วันนี้เองก็กลับมายืนอยู่แถวๆประมาณสัก 40,000 กลางๆค่ะ สาเหตุหลักๆเนี่ยค่ะที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาร้อนแรงมากของปีนี้ตั้งแต่ต้นปีนะคะ ก็เป็นในเรื่องของสถานการณ์ระหว่างประเทศที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความกังวลการยืดเยื้อเรื่องอาจจะเกิดภาวะสงครามหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าก็ยังต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นในเรื่องของการที่ธนาคารกลางสหรัฐก็คือหยุดในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย และมีแนวโน้มว่าจะเริ่มได้เห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยค่ะเข้ามาลงทุนในตัวทองคำ ปัจจัยสุดท้ายเป็นในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจของสหรัฐ เพราะตอนนี้เองสหรัฐก็มีปัญหาการเมืองข้างในระหว่างประเทศ แล้วก็ประกอบกับหนี้สาธารณะของเขาที่ค่อนข้างสูง ก็เลยทำให้ไม่ว่าจะเป็นภาคของการลงทุนเองก็ตาม หรือว่านักลงทุนภาคของการออม หรือว่าธนาคารกลางต่างๆ ก็เข้ามาสะสมในตลาดทองคำเพิ่มค่อนข้างมากค่ะ Demand ของทองคำในช่วงไตรมาสแรกนะคะ ถ้าเราดูภาพใหญ่ภาพรวมเนี่ยเราจะเห็นว่าภายใน 1 ปีจะมีตัวเลข demand กับ supply ของทองคำเนี่ยค่ะอยู่ประมาณสัก 4,000 จนถึง 4,500 ตันนะคะ ก็คือมีความต้องการซื้อกับความต้องการขายนะคะตัวเลขจะเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้ แต่พอเรามาเจาะดูในรายละเอียดของเขาเนี่ยค่ะจะเห็นว่าความต้องการในฝั่งของทองคำเนี่ยอย่างในช่วงแต่ละช่วงบาง sector อาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้น บาง sector อาจจะปรับตัวลดลง อย่างของปีนี้เองค่ะช่วงไตรมาสแรกเนี่ยกลุ่มที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นก็จะเป็นอย่างจิวเวลรี่ปรับขึ้นประมาณสัก 1% แล้วก็กลุ่มที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ยขึ้นมาเยอะหน่อยนะคะเพราะกระแส AI มาก็ทำให้มันมีความต้องการในการใช้ทองในฝั่งเทคโนโลยีเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึงประมาณสัก 10% แต่ว่าถ้าไปดูอย่างฝั่งที่เป็นกองทุน ETF เนี่ยค่ะตัวอย่างกองทุน SPDR ของฝั่งสหรัฐกับในฝั่งยุโรปเนี่ยมีการปรับตัวลดลงค่อนข้างมากนะคะตัวเลขเนี่ยเราเห็นประมาณเกือบๆ 300% แต่จริงๆถ้าไปดูเนี่ยจะเห็นว่าไตรมาส 1 ปีที่แล้วติดลบก็คือขายประมาณ200กว่าตัน แล้วพอไตรมาส 1 ปีนี้ขายขึ้นมาประมาณ100กว่าตัน ก็เลยทำให้ตัวเลขเนี่ยติดลบลงมามาก แต่ว่าถ้าตัวที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะกลายเป็นว่าฝั่งเหรียญพวกเหรียญพวก coin ที่ซื้อเป็น physical เนี่ยกลับเพิ่มขึ้น อย่างกลุ่มพวกเหรียญพวก coin เนี่ยขึ้นมาประมาณสัก 3% ได้ แล้วก็ธนาคารกลางต่างๆเพิ่มขึ้นประมาณ 1% แต่เน็ตถ้าเราเทียบไตรมาส 1 ปีนี้กับไตรมาส 1 ปีที่แล้วค่ะก็เพิ่มขึ้นมาสักประมาณ 3% ตัวเลขของฝั่ง supply ก็จะเห็นได้ว่าปริมาณความสามารถในการขุดทองออกมานะคะในแต่ละปีเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเริ่มลดลงแล้วอย่างปีที่เคยขุดทองได้เยอะที่สุดเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ประมาณสัก 3,300 ตันนะคะแต่ในปีล่าสุดเนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยปริมาตรที่เราสามารถผลิตได้เนี่ยน้อยลงมาแล้วค่ะอยู่ที่ประมาณสัก 3,000 ตันโดยที่มีตัวเลขหนึ่งนะคะที่ทางธรณีวิทยาของสหรัฐมีการทำ survey ออกมาเขาก็บอกว่าเขาก็ทำตัวเลขมาให้ดูว่าทั่วโลกวันนี้เหลือทองอยู่ประมาณสัก 59,000 ตันเท่านั้นณวันนี้ที่เขาเห็นจากสายแร่ยังไม่รวมถึงในอนาคตถ้าเรายังสามารถเจอสายแร่ทองคำอื่นๆเพิ่มขึ้นแต่ณวันนี้ค่ะที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณสัก 59,000 ตันดังนั้นเขาก็เลยมีการคำนวณค่ะว่าถ้าเราสามารถขุดได้ที่ปริมาณสัก 3,000 ตันหรือผลิตได้ทุกๆปีเนี่ยที่เรทประมาณ 3,000 ตันทุกๆปีก็ภายใน 19 ปีทองคำไม่น่าจะขุดเพิ่มได้แล้วอันนี้ก็คืออิงจากสภาพของสายแร่ที่เขาเห็นในณปัจจุบันนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่แสดงให้เห็นว่าทองคำเนี่ยมันก็เป็น limit เป็นทรัพยากรที่มีจำกัดเหมือนกันค่ะ ก็มีโอกาสเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราไปเทียบเมื่อสัก 5 ปีก่อนฝั่ง supply เนี่ยเราสามารถขุดได้สักปีหนึ่ง 3,300 ตันใช่ไหมคะแต่วันนั้นราคาทองคำก็ไม่ได้สูงเท่ากับวันนี้วันนี้เนี่ยเราผลิตได้น้อยลงผลิตได้แค่ประมาณสัก 3,000 แต่ว่าด้วยความที่วันนี้เรามีปัจจัยในต่างประเทศที่เป็นปัจจัยเข้ามารุมเร้าเยอะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศเองนะคะหนี้สาธารณะสภาพเศรษฐกิจที่ซบเซามันก็ทำให้ถึงแม้ว่ายังผลิตได้น้อยแต่ความต้องการในฝั่งของทองคำเนี่ยมากขึ้นก็เลยทำให้ราคาทองคำวันนี้เราก็ขึ้นไปเห็นแล้วประมาณสัก 40,000 กว่าบาทหรือแถวๆ 2,400 เหรียญค่ะ ก็เศรษฐกิจเริ่มกลับมาดีแล้วนะคะเศรษฐกิจเริ่มกลับมาเป็นขาขึ้นก็จะทำให้นักลงทุนเนี่ยโยกและไม่เอาเงินไปลงทุนในทองคำแล้วก็โยกบางส่วนไปลงทุนในสินทรัพย์ตัวอื่นอันนี้ก็จะส่งผลทำให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงค่ะแต่ว่าจริงๆในเรื่องของดอกเบี้ยของฝั่งสหรัฐจริงๆแล้วส่วนนี้น่าจะเป็นส่วนที่ส่งผลบวกกับตัวราคาทองคำมากกว่าเพราะว่าณวันนี้เองค่ะดอกเบี้ยเฟดเนี่ยก็ยังยืนอยู่ที่ระดับค่อนข้างสูงเมื่อไหร่ที่เฟดเริ่มมีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายอันนี้จะยิ่งทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะเราเชื่อว่าวันนี้ราคาทองคำยังอยู่แถวๆประมาณสัก 2,300 จนถึง 2,400 เหรียญทั้งที่เฟดยังไม่ได้เริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายแต่ถ้าเริ่มปรับลดเมื่อไหร่อันนี้จะถือว่าเป็นปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยที่ผลักให้ราคาทองคำขยับขึ้นต่อได้อีก จะเห็นได้ว่าช่วงไตรมาสแรกปีนี้ ธนาคารกลางที่เข้าซื้อทองคำเยอะที่สุดเป็นตุรกีอยู่ที่ประมาณ 30 ตัน รองมาเป็นจีน จีนเนี่ยเข้าซื้อ 17 เดือนต่อเนื่องแล้วนะคะ อยู่ที่ประมาณ 27 ตัน แล้วก็รองมาเป็นอินเดีย อันนี้แค่เป็น 1 ส่วนของฝั่งจีนในธนาคารกลางที่เข้าซื้อยังไม่รวมถึงอย่างนักลงทุนของจีนเองที่ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ มียอด Import ทองคำจากต่างประเทศเข้าไปในประเทศเนี่ยถึงประมาณสัก 2,800 ตันได้ ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณค่อนข้างมากรวมถึงการเข้าไปซื้อเพิ่มในฝั่งที่เป็นกองทุน ETF ของจีน ก็มีการเข้ามาซื้อค่อนข้างมาก หรือแม้กระทั่งการลงทุนทองคำในฝั่งที่เป็นพวก Gold Future นะคะ อย่างในตลาดพวกเซี่ยงไฮ้ Gold Exchange เนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่ามีวอลุ่มค่อนข้างมาก ด้วยความที่ทองคำเป็นอะไรที่อยู่คู่กันมานานกับคนเอเชียแล้วกันนะคะ อย่างคนไทย คนอินเดีย คนจีนเนี่ย เป็นเรื่องที่การซื้อทองคำมีร้านทองคำอยู่ทุกมุมเนี่ยต่างกันจากฝั่งของฝั่งสหรัฐ ฝั่งยุโรปที่ไม่ค่อยได้มีร้านทอง การซื้อขายทองคำส่วนมากจะผ่านในรูปแบบของ SPDR เท่านั้น แต่ในฝั่งเอเชียเนี่ยค่ะ ทองคำถือว่าเป็นเรื่องที่โดนปลูกฝังกันมาหลายรุ่นแล้ว จะเห็นได้ว่าเทศกาลต่างๆเนี่ยค่ะ อย่างจีนก็จะเป็นเทศกาลตรุษจีนก็จะมีการเข้าซื้อทองคำมาก อินเดียจะเป็นเทศกาลแต่งงานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจของจีนอาจจะดูไม่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคอสังหาที่ถือว่าเป็นขาลงละกันในช่วงนี้ หรือแม้กระทั่งการลงทุนในตลาดหุ้นของจีนก็ยังไม่ดี ดังนั้นทองคำเนี่ยเรียกว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่นักลงทุนจีนเนี่ยเข้ามาลงทุน แล้วก็ประกอบกับผลประกอบการผลตอบแทนของทองคำเนี่ยค่อนข้างจะดี ของคนไทยเองถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ซื้อทองคำหรือว่ามีทองคำอย่างเราจะได้รับการปลูกฝังนะคะว่าตั้งแต่รุ่นเราเด็กๆว่าถ้ามีเงินเก็บก็ให้ซื้อทองนะคะ แล้วก็เราจะเห็นได้จากราคาทองคำที่ในอดีตตั้งแต่ 400 บาทจนวันนี้ขึ้นมาถึงบาทละ 40,000 ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาตลอด แล้วก็การลงทุนทองคำในเมืองไทยเนี่ยไม่ได้เป็นการลงทุนที่ยาก เพราะว่าร้านทองเรามีทั่วประเทศใช่ไหมคะ การเข้าไปซื้อทองก็ง่าย ขายทองก็ง่าย เลยทำให้การลงทุนทองคำเนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนรูปแบบต้นๆ โดยรวมเนี่ยจะเห็นได้ว่าการที่เข้ามาลงทุนในทองคำในช่วงสัก 3 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงโควิด แล้วก็ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยค่ะ คนไทยเนี่ยเข้าถึงรูปแบบของการลงทุนที่เป็นช่องทางออนไลน์ได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเปิดบัญชีในการซื้อขายทองคำ การเปิดบัญชีออมทอง หรือแม้กระทั่งการเปิดบัญชีการซื้อขายทองคำล่วงหน้าของตลาด TFEX เนี่ยค่ะ นักลงทุนก็จะเริ่มไหลเข้ามาในฝั่งที่เป็นออนไลน์เพิ่มมากขึ้น กระแสก็จะเห็นได้ว่ามันสะดวกขึ้นนะคะ แทนที่จะต้องไปที่ร้านทองหรือไปที่ทำการบริษัทต่างๆ ก็สามารถทำทุกอย่างผ่านช่องทางทางมือถือได้ การโอนเงินอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างสะดวกสามารถทำผ่านธนาคารได้ทันที มีการโอนทำ QR code หรือว่ารูปแบบ ATS ก็ค่อนข้างสะดวก เทรนด์ค่อนข้างจะมาทางออนไลน์ จริงๆแล้วไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับทองคำนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าในช่องทาง e-commerce ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ เรายังเชื่อว่าราคาทองคำยังมีโอกาสขยับขึ้นต่อ โดยที่แนวต้านแรกเนี่ยค่ะ เรามองที่ 2,432 เหรียญก็คือจุดสูงสุดเดิมที่ทำไว้ แนวต้านที่2เนี่ยเรามองแถว 2,550 เหรียญ ถ้าเราดูเป็นเงินบาทก็แถวๆประมาณสัก 44,000 45,000 บาท ขึ้นอยู่กับค่าเงินบาทว่าอ่อนค่าแค่ไหนด้วยนะคะ ส่วนแนวรับเนี่ยค่ะ อันนี้เราให้ลึกแต่จริงๆอาจจะยังไม่ถึงนะคะเร็วๆนี้ รับเนี่ยเราให้ 2,150 เหรียญ แต่ก่อนที่เลเวล 2,150 เหรียญ เรามองแถวๆประมาณ 2,270 เหรียญค่ะ ก็อาจจะอยู่แถวๆประมาณสัก 39,000 ปลายๆนะคะ แถวนั้นเป็นจุดแรกที่เข้าสะสมได้ กับอีกจุดหนึ่งก็คือเนี่ยค่ะ 2,149 เหรียญ หรือว่า 38,200 ค่ะ จากนี้ไปเราจะไม่มีการพูดถึงราคาทองคำที่ 15,000 บาท 17,000 บาทแล้วนะคะ เราจะเห็นอยู่ 30,000 ปลายจนถึง 40,000 กว่าบาทต่อบาททองคำ มีโอกาสใกล้ๆค่ะ 44,000 อะไรเงี้ยค่ะ 44,000 45,000 ขึ้นอยู่กับค่าเงินบาทด้วยนะคะ แต่ว่าราคาทองต่างประเทศเนี่ยเรามองว่า test แรกที่จะก็ต้องกลับไป test อีกครั้งหนึ่งก็คือที่ high เดิมก็คือ 2,432 เหรียญ ถ้าผ่านก็ไปต่อ แต่ถ้ายังไม่ผ่านก็อาจจะมีแรงเทขายลงมาทำกำไรสักครั้งหนึ่งค่ะ แนะนำค่ะว่าในเงินทั้งหมดที่นักลงทุนมีอยากให้แบ่งอยู่ที่ประมาณ 5-15% แล้วแต่ว่าเขารับความเสี่ยงได้แค่ไหนนะคะ 5-15% แนะนำเข้ามาลงทุนในทองคำโดยสัดส่วนเนี้ยค่ะ 5-15% แล้วแต่เลยว่าจะไปลงทุนในทองคำแท่ง ในออมทอง ใน Gold Future ในกองทุนทองคำใน 5-15% เนี้ยเราแนะนำว่าให้ลงทุนในทองคำโดยที่อยากให้นักลงทุนมองว่าจากนี้ไปเนี่ยทองคำยังเป็นขาขึ้นอยู่ดังนั้นแนะนำว่าจังหวะเวลาที่เห็นย่อมาก็ทยอยสะสม โดยที่อาจจะแบ่งไม้ก็ได้ค่ะ สมมุติเราตั้งเป้าว่าเราจะซื้อยอดเท่านี้เราอาจจะหาร 3 หรือหาร 5 แล้วก็เป็นจังหวะในการทยอยสะสม ถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวก็แนะนำย่อซื้อแล้วถือไปเลย แต่ถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นก็แนะนำว่าเวลาจังหวะย่อก็เข้าซื้อจังหวะดีดขึ้นไปก็แบ่งไม้ขายเหมือนกัน ก็เป็น1ใน 5 หรือว่า1ใน 3 อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าแนะนำให้ซื้อก่อนแล้วค่อยขาย ไม่แนะนำให้ขายก่อนเพราะเทรนด์ภาพใหญ่ยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นค่ะ เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ การลงทุนในทองคำเพราะตอนนี้เองอย่างที่เรียนออมทอง Get Go เริ่มต้นแค่ 100 บาทเท่านั้นเองก็เริ่มซื้อทองคำได้แล้วอะค่ะ ตอนนี้คือในรูปแบบหรือบริการการลงทุนในทองคำในประเทศเนี่ยถือว่าสะดวกมาก อย่างซื้อผ่านแอปพลิเคชัน Get Go ของ YLG 100 บาทก็ซื้อได้แล้ว หรือไปตามร้านทองหลายๆร้าน เริ่มต้น 2,000 บาท 3,000 บาท ก็สามารถซื้อทองแท่ง แต่อาจจะเป็นไซส์เล็กนะคะ ก็ซื้อไปเก็บที่บ้านก็ค่อยๆสะสมไปก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกในการลงทุนค่ะ